สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้ผมจะพาทุกคนนะครับไปเช็คดูนะครับว่าเลขบัตรประจำตัวประชาชนของเราได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์ไปแล้วหรือยังนะครับและก็ถ้าเกิดว่าผูกแล้วเราได้ผูกกับธนาคารอะไรอยู่สำหรับคนที่ไม่มีแอปพลิเคชันธนาคารอยู่ในเครื่องนะครับในโทรศัพท์ของเราไม่มีแอปพลิเคชันธนาคารหรืออาจจะมีนะครับแต่ เอฟ เอฟ นั้นมันไม่สามารถเช็คได้เนาะอย่างเช่นบัญชีธนาคาร เอส ซี บี บัญชีธนาคารออมสินบัญชีธนาคารธกส หรืออีกหลายๆธนาคารที่มันไม่สามารถเช็คได้เนาะวันนี้ผมก็อยากรู้อยากเห็นเหมือนกันและผมก็ไปเจอวิธีหนึ่งนะครับที่มันสามารถเช็คได้วิธีนี้นะครับท่านผู้ชมไม่ต้องมีแอปอะไรอยู่ในเครื่องเลยก็สามารถเช็คได้นะครับไม่ต้องมีบัตร เอ ที เอ็ม ด้วยไม่ต้องเดินทางไปที่ตู้ด้วยนะครับไม่ต้องไปที่สาขาอะไรเลยนะครับวิธีของผมก็คือผมจะเช็คผ่านแอปพลิเคชันนะครับแอปพลิเคชันเป๋าตังซึ่งหลายๆคนมีนะครับตอนนี้เราจะทำการเช็คผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับซึ่งวิธีการเช็คก็ไม่จำเป็นต้องเป็นแอปเป๋าตังของเราก็ได้นะครับถ้าใครไม่มีแอปเป๋าตังก็นำเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ไปให้เขาเช็คให้นะครับก็ได้หมดนะครับแอปเป๋าตังเช็คให้ใครก็ได้นะครับ โอเควิธีการก็เดี๋ยวผมขออนุญาตอัดหน้าจอก่อนนะมันจะได้เห็นภาพ อ่าวิธีการนะครับก็กดเข้าไปที่แอปเป๋าตังนะครับ แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้งานนะครับ จากนั้นก็กดเข้าไปที่ G Wallet นะครับ นี่นะครับ เราจะเจอกับบัญชี G Wallet นะครับแนะนำให้มีสตังค์อยู่ด้วยนะครับสำหรับบัญชี G Wallet สักหนึ่งบาทก็ได้นะครับ ให้มันมีสตังค์อยู่ด้วยมันจะได้เช็คได้นะครับวิธีการเช็คของผมก็คือผมจะกดไปที่โอนเงินนะครับกดเข้าไปที่โอนเงินท่านผู้ชมดูตามลูกศรไปเลยนะมันอยู่ตรงนี้ตรง โอนเงินกดแตะเข้าไปอย่างนี้ครับ จากนั้นก็นำเลขบัตรประจำตัวประชาชนที่ต้องการเช็คนะครับไม่ว่าจะเป็นของเราเองหรือของใครก็ได้นะครับเอามากรอกตรงนี้เลยนะครับท่านผู้ชมผมจะกรอกของผมไปก่อนนะ ของผมตอนนี้ยังไม่ได้ผูกกับธนาคารอะไรนะครับมันยังว่างอยู่เดี๋ยวผมจะเช็คให้ดูก่อน อันว่างแล้วผมก็จะไปผูกแล้วก็มาเช็คให้ดูอีกทีนะครับดูความแตกต่างไปเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนของผมนะ นี่นะครับเขาจะบอกเลยนะครับว่าไม่สามารถทำรายการได้เนื่องจากหมายเลขนี้ไม่ได้ลงทะเบียนพร้อมเพย์นะครับก็คือตอนนี้ผมยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์เนาะผมยังว่างอยู่นะครับ อ่า อันนี้ถ้าใครขึ้นอย่างนี้ก็แสดงว่ายังไม่ได้ทำการผูกบัญชีพร้อมเพย์เนาะเช็ครู้แล้วท่านผู้ชมก็ไปทำการผูกบัญชีพร้อมเพย์ซะถ้าใครขึ้นขึ้นแบบผมเมื่อกี้เนาะ โอเคทีนี้ต่อไปไปดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าผม ต้องอผมผูกบัญชีพร้อมเพย์แล้วมันจะขึ้นว่ายังไงนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตไป สมัครพร้อมเพย์ก่อนนะครับวันนี้ผมขอสมัครที่ ที ที บี นะครับ เพราะว่า ที ที บี นี่ สมัครค่อนข้างที่จะง่ายนะครับสำหรับผม อ่า ผมจะไม่บอกวิธีสมัครนะดูตามไปเลยนะ ดูตามลูกศรไปเลยนะผมจะไม่อธิบายมากตรงนี้ ผมจะผูกเข้ากับบัตรประชาชน แต่เข้าไปเลือกบัญชี สองหนึ่งสี่สองสามสี่ อ่าผูกสำเร็จ อ่านะครับตอนนี้บัญชีพร้อมเพย์ของผมมีแล้วนะครับผูกกับธนาคาร ที ที บี นะครับอ่าเดี๋ยวเรากดเข้าไปอีกครั้งนะครับ ตอนนี้ผมกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนของผมไปแล้วนะครับผมกดปึ้งเข้าไปอย่างนี้ ทำไมทำไม นี่นะครับมาแล้วนะครับที่ผมผูกเมื่อกี้นะครับพอผูกปุ๊บก็มีบัญชีพร้อมเพย์ปั๊บเลยนะครับแล้วก็ขึ้นมาให้เลยนะครับว่าตอนนี้บัญชีพร้อมเพย์ที่เป็นเลขบัตรประจำตัวประชาชนของผมผูกเข้ากับ ที ที บี นะครับเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่มีคนโอนเงินเข้ามา เป็นเลขบัตรประจำตัวประชาชนเงินมันก็จะวิ่งเข้าไปที่บัญชี ที ที บี ของผมนั่นเองนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมอยากรู้ว่าทางภาครัฐเขาจะโอนเงินเข้าบัญชีของเราได้ไหมเราก็ลองลองโอนดูจากตรงนี้ได้เลยนะครับใส่ไปเท่าไหร่ก็ได้นะครับสำหรับบัญชีพร้อมเพย์เนี่ยใส่ไปหนึ่งบาทอ่ะผมลองดูว่ามันจะเข้าไหม หนึ่งบาทอย่างนี้ถ้าเราโอนเข้าภาครัฐก็โอนเข้านะครับ เราก็กดยืนยันไป อ่าค่าธรรมเนียมศูนย์บาทเห็นไหม ยืนยันการโอนเงิน ใส่รหัสพินแอปเป๋าตังของเรา นี่นะครับต้นทางแจ้งแล้วว่ามีเงินออกไปแล้วนะยังบัญชีพร้อมเพย์ของเรานะครับทีนี้เราก็ไปเช็คดูนะครับเป็นหน้าที่ของเรานะครับว่าเมื่อทางภาครัฐนะครับหรือว่าใครก็ตามที่โอนเข้ามาเขาสามารถโอนได้แล้วทีนี้ก็เป็นหน้าที่ของเราว่าเราจะ ใช้ได้หรือเปล่าสำหรับบัญชี ที ที บี ของเราอันนั้นก็เป็นหน้าที่ของเรานะครับเราก็ต้องไปตรวจสอบดูเองว่าบัญชี ที่เราผูกพร้อมเพย์เนี่ยมันยังสามารถใช้งานได้อยู่ไหมหรือมันถูกระงับไปแล้วอะไรอย่างนี้อันนั้นก็ต้องเป็นหน้าที่ของท่านผู้ชมเองที่ต้องไปติดต่อธนาคารหรือว่า ลองไปเช็คดูนะครับไม่ว่าจะเป็นวิธีไหนก็ช่างนะครับท่านผู้ชมก็ต้องไปเช็คดูว่าบัญชียังเป็นปกติที่ พร้อมจะใช้เงินเนาะแต่ที่แน่ๆ ทางต้นทางสามารถโอนไปยังบัญชีของเราได้นั่นเอง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการเช็คนะครับสำหรับเลขบัตรประจำตัวประชาชนของเรานะครับว่าได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์ไปหรือยังแล้วก็ผูกกับธนาคารอะไรในกรณีที่ทำการผูกแล้วเนาะ โอเคนะครับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับที่จะมาแชร์ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่องของผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะไปหาวิธีอะไรใหม่ๆอย่างนี้มาให้ท่านผู้ชมได้ดูได้ชมเพื่อได้ใช้ประโยชน์กันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ผมไปก่อนสวัสดีครับ